สวัสดีครับพี่ๆทุกคน ผมมีที่ดินนำเสนอตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก มีอยู่2โฉนดคุดแดง รวมแล้ว3ไร่9ตารางวา ขายที่ดินสวนผสม ขายยกแปลง 7,500,000 บาท แปลงที่ขายแปลงนี้อยู่ฝั่งขวาครับ ราคานี้ต่อรองคุยกับเจ้าของที่ได้มาดูก่อนได้ก่อนครับ ที่ดินแปลงนะครับผมปลูกต้นทุเรียนหมอนทอง อายุ 2 ปีขึ้นประมาณ 200 กว่าต้นนะครับ มีต้นมะม่วงแก้วขมิ้น 10 ต้น ต้นม่วงทุยทู 1 ต้น มะยงชิด 10 ต้น เงาะ 1 ต้น ส้มโอ 3 ต้นครับ ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ 80 กิโล ห่างจากโลตัสตัวเมืองโรงพยาบาลแมคโคร 15 กิโล ห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาริกานางรอง 15 กิโล ห่างจากทางขึ้นเขาใหญ่ทางปราจีนบุรี 18 กิโลครับ ผมวนให้ดูเห็นปากทางเข้ามาก่อนครับ ตรงนี้จะเป็นถนนลาดยางในซอยชุมชนหมู่บ้าน เดินทางมาไม่เปลี่ยว มีเพื่อนบ้านมาตลอดทางเลยนะครับ ไฟฟ้า3เฟสอยู่ตรงหน้าที่ประปาก็ผ่านที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับที่ดินแปลงนี้มี2ระบบนะครับ เจาะบาดาลประมาณ 100 เมตร แล้วก็มีน้ำดิบมาจากอ่างเก็บน้ำวังม่วงอีก1ระบบนะครับ น้ำอ่างเก็บน้ำวังม่วงคือปล่อยมาเป็นเวลาอังคาร วันพฤหัสวันเสาร์ก็คือใช้น้ำฟรีนะครับผมใช้น้ำฟรีเลยนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับ มี2ระบบนะครับ อยู่ชุมชนมีเพื่อนบ้านเดินทางมาไม่เปลี่ยวนะครับ เหมาะปลูกบ้านพักอาศัยทำสวนทำเกษตรนะครับผมบรรยากาศดีมากน่าอยู่มากธรรมชาติเลยนะครับ ด้านหน้านะครับผมติดถนนลาดยางหน้ากว้างประมาณ 150 เมตร ด้านหลังครับผมแนวกอไผ่มุมกว้างประมาณ 150 เมตร มุมฝั่งขวาตรงเสาไฟฟ้ามีลวดหนามแล้วความยาวประมาณ 30 เมตร มุมฝั่งซ้ายผมอยู่มุมนู้นนะครับผมความยาวประมาณ 20 เมตรนะครับที่ดินแปลงนี้รูปที่สวยหน้ากว้างมากเลยนะครับ แนวนี้คือเห็นนี่คือต้นทุเรียนนะครับ อยู่มุมฝั่งขวานะครับ คราวนี้ผมก็จะเดินพา ดูข้างหน้ามุมฝั่งซ้ายตามผมมาเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้สวยงามมากเลยนะครับ หน้ากว้างมาก นะครับ บรรยากาศดีธรรมชาติน่าอยู่มากเลยนะครับ ดินดี น้ำดี โอซูนบรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่คือต้นแก้วขมิ้น ดกมากเลยครับผมแก้วขมิ้น อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงทูอีทูนะครับผมลูกแอปเปิลนะครับผม แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่2ต้นครับต้นที่1ต้นที่2นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาฝั่งซ้ายตรงนี้คือแนวฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้าย ตรงนี้ผมเดินมาแล้วครับ น่าอยู่มากผมที่ดินแปลงนี้นะครับราคาก็ยังตกลงคุยกับเจ้าของที่ได้อีกนะครับ ตรงนี้ที่เราเห็นนะครับตรงนี้คือบาดาลครับเนี่ยบาดาลเจ้าของที่ขุดไปประมาณ ลึกความลึกประมาณ100 เมตรบาดาลนะครับแล้วก็มีเสาไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ จะเป็นบ่อพัก เก็บน้ำของที่ปล่อยมาจาก อ่างเก็บน้ำวังม่วงก็ไหลสู่ตรงนี้นะผมทำ กองอิฐไว้อย่างดีนะครับผมนี่คือน้ำนะครับ นี่คือระบบนะครับ ก็คืออังคาร พฤหัสวันเสาร์ น้ำจะอ่างเก็บน้ำมะม่วงก็จะปล่อยมาลง ตรงแท่งนี้ตรงนี้แล้วก็มีวาล์วเปิดปุ๊บ ก็ไหลก็เจ้าของที่เขาต่อสปริงเกอร์ไว้หมดคือใช้น้ำฟรีไม่เสียตังค์นะครับ ตรงนี้นะครับผมเนี่ยในฝั่งซ้ายนะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้คือต้นมะยงชิด อันนี้คือส้มโอ นะครับ มะยงชิดก็ดกมากเลยครับลูกใหญ่นะครับมะยงชิดนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับผมเนี่ย กำลังเหลืองนะครับมะยงชิด ตัวนี้คือแนวฝั่งซ้ายด้านหน้าครับผมนี่คือด้านหน้าครับ ตัวนี้คือต้นทุเรียนนะครับ นี่ทุเรียน แล้วก็มีบ้านหลังเล็กหนึ่งหลังนะครับผม นี่ขนุน2 ต้นขนุนนะครับ แล้วก็มีบ้าน หลังเล็กหนึ่งหลังนะครับ นี่คือบ้านนะครับ ตัวนี้คือแนวฝั่งซ้ายด้านหน้าทั้งหมดแนวฝั่งซ้ายด้านหน้านะครับ สนใจที่ดินไปนี้นะครับ เบอร์โทรของผม 061 882 2149 ฝากกดติดตามให้ผมนะครับ แล้วฝากดูคลิปต่อท้ายด้วยครับสวัสดีครับ